พระสมเด็จ ไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังหรือวัดบางขุนพรหม ต่างก็ล้วนแล้วแต่ได้รับความนิยมนะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ก็คือเรามองไม่ออกว่า พระที่เราเห็นต่อหน้านี้ เป็นพระแท้หรือไม่แท้ นะครับ เนื่องจากว่าปัจจุบันมีหลากหลายการให้ความรู้ทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งผมเองก็หนึ่งในนั้น ผมเองก็อยากจะบอกว่า อย่าเชื่อใครง่ายๆนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ศึกษาให้หลายด้านรอบด้านมาไตร่ตรองนะครับ องค์ที่ท่านเห็นนี้เป็นพระสมเด็จ เนื้อพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดบางขุนพรหมเป็นเนื้อที่บรรจุกรุ ซึ่ง มั่นใจได้เลยว่าเนื้อแบบนี้นะครับ หากท่านได้เห็นที่ไหน สบายใจได้เลยว่าแท้แน่นอนนะครับ ซึ่ง ในหนังสือหรือว่าเซียนพระบางท่านก็ยังไม่ทราบ นะครับ ให้ดูกันขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ